นะครับ ผมสิพาไปเบิ่ง เกษตรกร การเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดผสมผสานกันนะครับ สิพาไปเบิ่งคอกเป็ดไข่นะครับ ที่เลี้ยงผสมผสาน เป็นเกษตรกรพอเพียงแบบพอเพียงนะครับ แล้วก็สิพาไปเก็บไข่นะครับ นี่ครับคือคอกเป็ด เป็ดกำลังไข่ นี่ครับ นี่คือเป็ด ที่ เลี้ยงไว้เพื่อกินนะครับเหลือกินก็ขายนะครับหรือเรานะครับ นี่ครับ นี่คือไข่เป็ด สิพาไปเก็บไข่นะครับ นี่ครับอาหารก็คือห้ำ ผสมหัวอาหารนะครับให้กินแต่ละมื้อนะครับ ให้อาหารเช้าแลง นะครับพาไปเก็บ นี่ครับการเลี้ยงเป็ดแบบพอเพียง บ่หลายครับแค่70กว่าโตนะครับ นี่ครับ ไข่เก็บได้แต่ละมื้อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ขอ ไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้า พ้อกันใหม่ สวัสดีครับ